สถานการณ์ที่กำลังเขม็งเกลียวอยู่ระหว่างไทยกับกัมพูชาทำให้คาดเดาได้ยากนะคะว่าอนาคตน่ะจะลงเอยอย่างไร ยังมีความไม่แน่ไม่นอนอยู่นะคะ แต่สิ่งที่แน่นอนเห็นได้ชัดนั่นก็คือพรมแดนของทั้งสองประเทศนั้นอยู่ติดกันแล้วก็อยู่แบบนี้มานานแล้ว แล้วก็ไม่สามารถโยกย้ายหนีกันไปไหนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิดต่อไปก็คือเราจะเดินหน้ากันไปอย่างไร วันนี้คิดยกกำลังสองพูดคุยกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ นะคะ อาจารย์มันหนีกันไม่ได้ค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คงต้องเดินหน้าแต่มันจะเดินหน้าไปในทางไหนได้คะอาจารย์
ครับมันหนีกันไม่ได้เพราะมันอยู่ติดกันทางภูมิศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นศัตรูจะเป็นมิตรนะครับอย่าไปติดกับดักภูมิศาสตร์นี่ครับ
ค่ะ อืมค่ะคำว่ากับดักภูมิศาสตร์นี่มันมีความสำคัญยังไงคะอาจารย์
มีความสำคัญครับการที่ไทยกัมพูชานะครับยุติการยิงกันได้นะครับถือเป็นข่าวดีมากๆสำหรับประชาชนทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ผมเชื่อว่าความตึงเครียดนะครับจะมีอยู่ยาวนาน
ค่ะ อืม
และก่อนหน้านี้จริงๆก็ตึงเครียดมาแล้วต่อไปก็ยังจะตึงเครียดกันอยู่เพราะติดกับดักภูมิศาสตร์ครับกับดักภูมิศาสตร์ตัวนี้เป็นหนังสือนะครับที่คุณทิมมาแชลนะครับเขียนหนังสือไว้โชคดีมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วด้วยเป็นหนังสือน่าอ่านและทำให้เราเห็นบริบทความขัดแย้งไทยกัมพูชาว่ามันไม่ใช่เฉพาะเกิดขึ้นสองประเทศแค่นี้
อืม ค่ะ อืม
มันมีตัวอย่างคล้ายๆกันในโลกอีกมากมายเลยครับ
อืมแม้แต่ในอาเซียนที่จริงอินโดนีเซียกับมาเลเซียก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะค่ะ
ถูกต้องเลยครับเพื่อนบ้านกันนี่แหละครับมีโอกาสที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับคำว่าภูมิรัฐศาสตร์นะครับเป็นคำที่ถูกเรียกกันบ่อยในสมัยนี้นะครับคือการเมืองระหว่างประเทศมันก็มาจากคำคำว่าภูมิศาสตร์กับคำว่ารัฐศาสตร์ถ้าเป็นผมเข้าใจผมก็จะบอกว่าเป็นคำที่ชี้ว่าภูมิศาสตร์มันกำหนดรัฐศาสตร์นั่นก็คือภูมิประเทศภูมิศาสตร์มันกำหนดวิธีปฏิบัติต่อกันทางการเมืองนะครับยกตัวอย่างทำไมตะวันออกกลางเกิดเหตุปะทะกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
เหมือนกับจะไม่สิ้นสุดเลยก็เพราะว่าเป็นดินแดนภูมิศาสตร์ที่ถูกแบ่งเส้นของประเทศนะครับตามใจ
อืม อืม
มหาอำนาจที่เคยเป็นเจ้าอาณานิคมนะครับพอมหาอำนาจถอนออกไปความขัดแย้งมันก็ปะทุขึ้นมาเพราะเส้นพรมแดนประเทศที่ตีไว้นะครับมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่คนอยู่อาศัยกัน
อืม ค่ะ
รัสเซียลุกรานยูเครนนะครับก็อาจจะมองว่าเกิดจากหลายสาเหตุแต่ว่าในมุมของรัสเซียก็มีคนอธิบายว่ารัสเซียกลัวว่าภูมิประเทศของยุโรปนะครับที่มันเป็นที่ราบถ้ารัสเซียไม่มียูเครนเป็นกันชนรัสเซียก็จะไปเจอกับนาโต้หรือแนวร่วมของฝั่งตะวันตกอาจจะมารุกรานรัสเซียได้รัสเซียก็เลยกลัวนะครับนี่ก็เป็นคำอธิบายหนึ่งอินเดียกับจีนนะครับซึ่งเป็นสองยักษ์ใหญ่อยู่ในเอเชียนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วยักษ์ใหญ่อยู่ด้วยกันมักจะปะทะกัน
อืม
อินเดียกับจีนก็เคยปะทะกันแต่ไม่ปะทะกันบ่อยมากสาเหตุสำคัญก็คือภูมิศาสตร์ช่วยครับมีภูเขาใหญ่หิมาลัยตั้งขวางอยู่เพราะฉะนั้นไม่ค่อยชนกันสักเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนภูมิศาสตร์ก็จะกำหนดญี่ปุ่นนะครับกำหนดการเมืองระหว่างประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเคยชินกับการปิดประเทศมานานนะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเองก็จะไม่ไปสัมพันธ์กับโลกภายนอกมากวิธีคิดของคนญี่ปุ่นเขาก็จะพูดจนถึงปัจจุบันว่าเขาเป็นประเทศเกาะก็จะคิดมองข้างในมากกว่ามองออกไปข้างนอกนะครับกับดักภูมิศาสตร์เหล่านี้เกี่ยวข้องด้วยนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเขาพระวิหารครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดูตามแผนที่ของประเทศไทยอยู่ในเขตประเทศไทยอยู่บนภูเขาแต่หันหน้าไปทางกัมพูชา
ค่ะ
แล้วเป็นสถาปัตยกรรมที่กัมพูชาบอกว่าเป็นมรดกของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกับดักภูมิศาสตร์เลย
อืม
หันหน้าไปทางหนึ่งแต่ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นจากอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
และถูกตีเส้นนะครับโดยฝรั่งเศสนะครับตอนแบ่งแยกดินแดนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกับดักภูมิศาสตร์ที่ทำให้ไทยกับกัมพูชาขัดแย้งกันได้ง่ายครับ
อืม อืม ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งที่ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่จริงแล้ว อืม มันจะแก้กันได้หรือเปล่า เพราะว่ายังไงมันก็หนีกันไม่พ้นนะคะอาจารย์
ครับหนีกันไม่พ้นแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาที่เราเผชิญอยู่เป็นปัญหาปกติธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อืม
และไม่ใช่ปัญหารุนแรงมากมายเหมือนกับหลายประเทศในเอเชีย
ค่ะ
ต้องเผชิญด้วยนะครับยกตัวอย่างอินเดียกับปากีสถานครับเพื่อนบ้านในเอเชียของเรานะครับ
อืม
อินเดียปากีสถานนั้นแต่เดิมเคยเป็นประเทศเดียวกันในสมัยอาณานิคมของอังกฤษนะครับและพออังกฤษจะถอนตัวออกไปอังกฤษก็เหลือเวลาอีกเล็กน้อยไม่กี่วันก็แบ่งประเทศออกมาตามศาสนาก็คือ อินเดียกับปากีสถานก็คือประเทศฮินดูกับประเทศมุสลิมครับ
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายคนละศาสนากันการแบ่งประเทศครั้งนั้นนะครับทำให้ต้องมีการอพยพคนเป็นหลายล้านคนและก็มีคนเสียชีวิตว่ากันว่าเสียชีวิตเป็นล้านคนเลยจากเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์เดียวนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีความขัดแย้งกันเพราะศาสนาก็ต่างวัฒนธรรมก็ต่างและที่น่ากลัวก็คือทั้งสองฝ่ายมีอาวุธนิวเคลียร์ทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นืถ้าเกิดรบกันอย่างรุนแรงจริงๆจะไม่กระทบเฉพาะในภูมิภาคแต่จะเดือดร้อนกันทั่วโลกเลยครับ
อ ม อืม แต่ก็ไม่เหมือนกับไทยใช่ค่ะ
กรณีไทยกัมพูชา ดีกว่านั้นเยอะเลยนะครับอย่างน้อยนะครับเราไม่ได้เกิดจากการแบ่งประเทศแบบนั้นมันมีปัญหาระหว่างพรมแดนอยู่บ้างเพราะฝรั่งเศสนะครับตีเส้นแบบนี้นะครับออกมาแล้วก็เลยเกิดความขัดแย้งกันแต่ว่าไทยกัมพูชาศาสนาเดียวกันคือศาสนาพุทธวัฒนธรรมต่างๆร่วมกันนะครับและข้อดีก็คือทั้งสองฝ่ายไม่มีใครเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นจะสู้รบกันนะครับเดือดร้อนกันก็ในระดับหนึ่งยังไม่ถึงขั้นรุนแรงมากเพราะฉะนั้นปัญหานี้น่าจะแก้ได้ไม่ยากเกินไปครับ
<chuckles> อืม ดูเหมือนกับว่าจะจำกัดวงอยู่พอสมควรนะคะ ค่ะ
ครับภูมิศาสตร์นะครับมันกำหนดอะไรหลายอย่างอย่างที่จอห์นเอฟเคนเนดีนะครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐตอนที่เป็นประธานาธิบดีและไปเยือนแคนาดา
ค่ะ
ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านได้กล่าวประโยคที่สละสลวยและมีความหมายอย่างยิ่งท่านกล่าวไว้ว่า ภูมิศาสตร์ทำให้เราเป็นเพื่อนบ้าน ประวัติศาสตร์ทำให้เราเป็นมิตร
อืม
เศรษฐกิจทำให้เราเป็นหุ้นส่วน และความจำเป็นทำให้เราต้องเป็นพันธมิตรกัน ผมคิดว่าไทยและกัมพูชาควรจะเอาคำพูดนี้มาตรึกตรองดูว่าภูมิศาสตร์ที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับทำอย่างไรจะทำให้เราเป็นเพื่อนกัน ประวัติศาสตร์ที่เคยอยู่ร่วมกันเดือดร้อนเหมือนกัน ควรจะเป็นเนื้อที่ทำให้เราเป็นมิตรกันได้นะครับ และเศรษฐกิจที่ทำมาค้าขายกัน ควรจะเป็นหุ้นส่วนกัน และความจำเป็นกับการอยู่ในโลกที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ทั้งสงครามการค้าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ควรจะทำให้สองฝ่ายเป็นพันธมิตรกันมากกว่าหรือเปล่าครับ
แต่ว่าอาจจะคบกันไม่สนิทใจแล้วหรือเปล่าคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้อะค่ะ
ครับการมีความขัดแย้งกันและถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความโชคไม่ดีจริงๆนะครับ แต่ว่าต้องย้อนกลับมานึกดูนะครับว่าจะเป็นศัตรูหรือเป็นมิตร อย่าไปยึดติดกับกับดักภูมิศาสตร์นะครับ ไทยกับกัมพูชามีปัญหาที่แก้กันได้ พรมแดนถูกกำหนดมานะครับ มันแฝงปัญหาไว้
อืม
ถ้าทั้งสองฝ่ายตระหนักกันว่าอย่าไปคิดว่าจะแก้ไขปัญหาพรมแดนได้ เพราะว่าถ้าฝ่ายหนึ่งพอใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่พอใจตลอดเวลา ปัญหาพรมแดนถือว่าเป็นปัญหาโลกแตก อย่าไปคิดจะแก้ปัญหาพรมแดนว่าอะไรเป็นของใครนะครับ จะไม่มีทางแก้ได้ การหยุดยิงนะครับ เกิดขึ้นได้ก็ดี แต่ว่าจะหวังว่าจะหยุดขัดแย้ง หยุดตึงเครียดกัน ตรงนี้อาจจะยากนะครับ ในกรณีที่ดีนะครับ กลับมาเป็นมิตรกันได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังไม่สามารถรักใคร่กันได้ ก็ต้องคิดว่าจะอยู่ร่วมกันยังไง โดยไม่ต้องมีความรุนแรงเกิดขึ้นและก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนครับ
อืม ค่ะอาจจะไม่ได้รักกันมากแต่เราก็
ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ค่ะไม่ใช้ความรุนแรงด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ